ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้ว
ได้จับไมค์ร้องเพลงเป็นระยะ เพราะตั้งแต่เริ่มคลายล็อกดาวน์ลูกทุ่งหมอลำ "เอ๋ พจนา ก็ยังพอมีงานไลฟ์คอนเสิร์ตอยู่บ้างครับ แต่กับงานโชว์ขึ้นเวทีเต็มๆ พร้อมหางเครื่องแบบนี้ ในเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขน เพื่อร่วมรำลึกพี่ชายคนสนิทผู้ล่วงลับ พรศักดิ์ส่องแสง แทบจะเป็นงานแรกๆ หลังจากก่อนหน้านี้ผันตัวไปทำไร่และทำฟาร์มไก่สวยงามสร้างรายได้
อายคนหวังดีค่อยเตือนค่อยห้าม
ที่น่าสนใจคือ "เอ๋ พจนาเปลี่ยนที่ดินที่โคราชมาปลูกต้นเบาบับ ซึ่งยังไม่เป็นที่นิยมในไทย โดยมองว่าน่าจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลังจากนี้ เพราะสรรพคุณที่ได้จากต้นเบาบับตอบโจทย์ธุรกิจความงาม
ในไทยจะไม่ค่อยเห็นพี่เอมีความคิดว่า คนทำแล้วเนี่ย ต้องถ้าอย่างพืชในไทยอย่างทุเรียนพี่เอเคยปลูกแล้วตายหมด ฮะลงทุนไป เป็นร้อย ร้อยหลายร้อยต้นก็ตาย เพราะตรงนั้นน่ะคือเราตอนนั้นเราร้องเพลงด้วยเราไม่มีเวลามาดูแล ครับ เอาพืชอะไรดีนะก็คิดไปคิดมาก็ไอ้ พืชแบบที่มันทนแล้งทนไม่ต้องห่วงน้ำมาก ก็นั่นแหละ ครับก็นำเข้าเมล็ดเข้ามาทำ
ไม่ต้องมาคิดสงสารไม่ต้องมาคิดสงสารชีวิตสาวจันดอกนา ทำเป็นร้องโฆษณาหาว่าสาวจันละเสียผู้เสียคนปากกาว่ายาวนะหรือจะเท่าปากคนสาว
นอกจาก "เอ๋ พจนาจะมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขน เพื่ออาลัยพี่ชายคนสนิทพรศักดิ์ส่องแสง ยังมีนักร้องเพลงแก้อีกคนครับ เจ้าของเพลงดังสาวจันคนเก่า แก้สาวจันกั้งโกบ อย่างเทียนมัทุศรที่เดินทางไกลมาจากจังหวัดอุดรธานี มาคืนเวทีหน้าจอในรอบ 35 ปี เพื่ออำลาตำนานไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร ในสารพันลั่นทุ่งบางเขน วันนี้บ่าย 3 โมงตรง
ตาตาหรือสาวจันคนเก่าว่าหลงมัวเมากับไผ่แล้วว่าหลงมัวเมากับไผ่แล้ว กับไผ่ แล้ว